ออมสินขานรับนโยบายรัฐ เร่งแก้ไขลูกหนี้ เอ็น พี แอล ของสินเชื่อรายย่อยไม่มีหลักประกัน ให้วงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแก้ไขหนี้สำหรับคนที่มีหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ค่ะ ซึ่งนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าธนาคารออมสินได้ขานรับ นโยบายแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชน โดยนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน ได้กำหนดให้เป็นเรื่องวาระแห่งชาติ ทางธนาคารออมสินจึงได้จัดทำมาตรการแก้หนี้ ล่าสุดค่ะทางธนาคารออมสินได้ออกมาตรการแก้ไขหนี้ลูกหนี้ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสีย ของสินเชื่อรายย่อยไม่มีหลักประกัน ซึ่งให้วงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านบาท จะยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระ ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมด ในวันที่ลูกหนี้ได้ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ การที่ลูกหนี้เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้ สิ่งที่ลูกหนี้จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือ หนึ่ง ส่วนยอดหนี้ที่เหลือทางธนาคารจะปรับลดเงินงวดผ่อนชำระ สอง อัตราดอกเบี้ยปีแรกจะลดเหลืออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม นำเงินงวดที่ลูกหนี้จ่ายชำระไปตัดเงินต้นทั้งจำนวน สี่ ในปีที่สองเป็นต้นไปจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา เพื่อที่จะช่วยเหลือให้ลูกหนี้มีเงินคงเหลือเพียงพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ห้า คงสถานะหนี้ชั้นปกติไม่เสียประวัติเครดิต เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสในการทำธุรกรรมทางการเงินได้ในอนาคตนอกจากนั้นทางธนาคารยังชะลอกระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายกับลูกหนี้สถานะ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียด้วยมาตรการสี่ไม่ ไม่ฟ้อง ไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาด ไม่ฟ้องล้มละลาย ก็จะมีการพิจารณาตามสถานะคดีของลูกหนี้แต่ละรายค่ะว่าอยู่ในขั้นตอนใด ซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารนะคะ จะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษตามเงื่อนไข และสามารถให้ผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ ปีค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ทางธนาคารจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป MyMo หรือ เอส เอ็ม เอส และเป็นจดหมายเชิญลูกหนี้เข้าร่วมมาตรการ โดยจะให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน และที่แอป MyMo ค่ะ จะให้ลงทะเบียนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด และต้องทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลทางธนาคารออมสินค่ะ รับนโยบายแก้ไขหนี้ลูกหนี้ เอ็น พี แอล สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ